ดูดูเป็ดปาบ เป็ดปาบเป็ดปาบ ปุ๊บปุ๊บ
Ja,
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Was ist der Klee, ne?
เอ้ย ดูดูดูไอ้ หมอดำ นะ เป็ดปาบเป็ดปาบเป็ดปาบ เป็ดปาบ ขนาดเลย เป็ดน้อยกับแม่มัน ลูกมันกันนี่นะ ละ ดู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 น้องฮะดูน้อง มีสองตัวนะ จะไปนั่งกินนั่นเคบับพันดีกว่านี้นี่ร้านนี้ล้ำนี่ แต่วันนั้นก็มากินนะ ตอนนั้นก็มากินเนี่ยงวดแล้วแต่ แต่วันนั้นมามันแบบเปิดวะ ไปเจ้าไปของของดีกว่า ของลดราคาเด้อช่วงนี้นะ เดือนหน้าของหน้าอัน ไม่ไม่ร่วงจะออกแล้วเดือนเดือนหน้านะ ไปแอลกันดีกว่าเจ้า